วัสดีครับ จัดอันดับ สิบ สียอดนิยมวุ้นว้าในเดือนสิงหาคมกัน ว้าวและก็ไป อันดับ สิบ สี SuperShield Dura Dura Duraclean สีหายใจได้สะอาด ตัวท็อป เช็ดๆแล้วล้าง ได้มีทั้งเนียนและด้าน ของแท้แม่โอเค อันดับ เก้า BegerCool All Plus สีที่จัดเอาความเย็นให้กับบ้าน ด้วยนวัตกรรมทำให้บ้านเย็น เย็น เย็นแล้วเย็นอีก เย็น เย็นจนเป็นอันดับ เก้า อันดับ แปด Denzo Shield สีชิลอีกตัวที่ใช้แล้วชิลสบายกระเป๋า แต่คุณภาพเอาเรื่องจะกึ่งเงาภายในภายนอก สบมยห ใช้ดีมีเงินเหลือรออะไรจัดสิครับ อันดับ เจ็ด TOA Super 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 Shield ต้นตำรับของความชิลมาแล้วจ้า อายุการใช้งานนานกว่า สิบห้า ปี สีตัวท็อปของ top coat ที่อันดับท็อปของ top สิบ อันดับ เจ็ด โอ้ยจะท็อปไปถึงไหนอะไรขนาดนั้น จัดไปสิครับ อันดับ หก JOTUN MAJESTIC TRUE Beauty สีน้ำโจตันที่ใช้กันมากมายทั้งงานภาครัฐและเอกชน คนเขาใช้กันทั่ว มัวรออะไรให้ว้าวุ่นใจจัดไปเลยสิครับ อันดับ ห้า TOA Quick Primer รองพื้นปูนสดใหม่เก่า เราทำได้ช่วยป้องกันทุกปัญหาในเขตภูมิอากาศชื้นร้อน กลิ่นอ่อนนอนสบาย สีหายใจได้ สบายชีวา กายาสุขใจ เอิงเอย อันดับ สี่ ฉลามมาแล้วจ้า คือสีเมกะโลดอน เฮ้ย ไม่ใช่สี TOA Shark สีรุ่นประหยัดคลาสสิก ใช้กันมายาวนาน ดังกับฉลามเมกะโลดอนเป็นอะไรมากกับเมกะโลดอนไหมเนี่ย ไม่ แต่ไม่ดีจริงอยู่ไม่นาน จัดไปสิครับ อันดับ สาม Four Seasons สีทนได้ ท้าแดดท้าฝนทนทุกสภาวะ ว่าสั้น สีอายุใช้งานนาน แปด ปีเชียวนะ ไม่ใช่ ห้า ปีแล้วเพื่อน ที โอ เอ ว่าสั้น สีที่เขาใช้กันทั่วไป เอาไงจัดไปเลยไหม เอาไหมลูกพี่ อันดับ สอง รองพื้น Super Matrix รองพื้นสีน้ำชั้นประหยัดยืนหยัดการยึดเกาะอาคาร เงินไม่บาน งานออกมาดี ใช้กี่ทีมีเงินเหลือ โอ้เธอหวานเจี๊ยบ อันดับ หนึ่ง Super Matrix สีน้ำประหยัดกระเป๋าไอ้เราก็ใช้ด้วยสิ ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยเงินเหลือเพื่อเอาไปใช้อย่างอื่น หรือมีกำไรคืนให้กับผู้ใช้ ก็จัดไปเลยสิครับ อันดับหนึ่ง